ราชาอาภรณ์เหลือง อุทิศแด่น้องชายของข้าพเจ้า ตามชายหาดที่คลื่นเมฆาไหลหวนกลับ อาทิตย์แฝดที่ร่วงหล่นภายหลังผืนนที เงามืดกำลังคืบคลานเข้ามาในมหานครคาคอซา ค่ำคืนอันแสนแปลกที่ดาวทมิฬที่โผล่มา และดวงจันทร์สุดแปลกตาหมุนวนผ่านห้วงท้องนภา แต่คนประหลาดพวกนั้นยังคงอยู่ในคาคอซาที่หลงทาง บทเพลงของไคเดสยังขับร้องที่ผนังของเศษผ้าของราชัน ที่ความตายไร้ผู้ใดจะได้ยิน ในนครคาคอซาที่ริบหรี่ บทเพลงสำหรับดวงวิญญาณข้าที่เสียงของข้าได้ตายไป สิ้นใจไร้เสียงและไร้ซึ่งหยาดน้ำตา จักตายและแห้งผากในคาคอซาที่หลงทาง บทเพลงคาซิล่าในราชาอาภรณ์เหลือง องค์ที่หนึ่ง ฉากที่สอง The Repairer of Reputation ตอนที่หนึ่ง อย่าเยาะเย้ยคนโง่เขลา เพราะความบ้าคลั่งของพวกเขานั้นยาวนานกว่าเรา นั่นคือความแตกต่างเพียงหนึ่งเดียว ในสิ้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ รัฐบาลของสหรัฐอเมริกาได้เสร็จสิ้นโปรแกรมลง โดยได้รับการเลือกตั้งเข้ามาดำรงตำแหน่งเดือนสุดท้ายของประธานาธิบดีวินทรอป ประเทศเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความเงียบสงบ ทุกคนทราบดีว่าคำถามเกี่ยวกับอัตราค่าไฟฟ้าและแรงงานถูกตัดสินเยี่ยงไร สงครามกับเยอรมนี เหตุการณ์การยึดเกาะซามัวของประเทศเหล่านั้น ไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้บนสาธารณรัฐ และการเข้ายึดครองนอร์ฟกชั่วคราวโดยกองทัพผู้รุกรานได้ถูกลืมเลือนไปด้วยความยินดีต่อชัยชนะทางเรือซ้ำแล้วและซ้ำเล่า และชะตากรรมอันแสนไร้สาระที่ตามมากองกำลังของนายพลฟอนกาเทนลับในรัฐนิวเจอร์ซีย์ การลงทุนของชาวคิวบาและชาวฮาวายได้จ่ายไปแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และดินแดนของชาวซามัวก็ล้วนคุ้มค่ากับค่าใช้จ่ายที่เป็นสถานีถ่านหิน ประเทศอยู่ในสถานภาพการป้องกันที่ดีเยี่ยม ทุกเมืองชายฝั่งมีป้อมปราการทางบกเป็นอย่างดี กองทัพภายใต้การดูแลของนายพลซึ่งจัดตามระบบของปรัสเซียนมีกำลังพลเพิ่มขึ้นเป็น สามแสน นาย โดยมีกองกำลังเสริมอยู่ทั้งหมด หนึ่งล้านนาย และกองเรือลาดตระเวนและเรือประจัญบานอันแสนงดงาม หก กองเรือ ลาดตระเวน หก สถานีของทะเลที่เดินเรือได้ ปล่อยอาณาสำรองไว้อย่างเพียงพอเพื่อควบคุมน่านน้ำภายในบ้าน ในที่สุดเหล่าชายชาตรีจากแหล่งตะวันตกก็ถูกจำกัดให้ยอมรับว่าวิทยาลัยสำหรับการฝึกอบรมนักการทูตมีความจำเป็นพอๆกับโรงเรียนทางกฎหมายสำหรับการฝึกอบรมทนายความ ดังนั้นเราจึงไม่ได้เป็นตัวแทนของผู้รักชาติที่ไร้ความสามารถในต่างประเทศอีกต่อไป ประเทศชาติล้วนเจริญรุ่งเรือง ชิคาโกเป็นอัมพาตชั่วคราวไปหลังจากที่เกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ครั้งที่สอง ก็ได้พังงากลับขึ้นมาจากซากปรักหักพัง กลายเป็นมหานครสีขาวและสวยงามกว่าเดิม เมืองสีขาวจึงถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นของเล่นแด่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม สถาปัตยกรรมที่ดีทุกแห่งถูกแทนที่ด้วยสิ่งที่ไม่ดี และแม้แต่ในนิวยอร์ก ความกระหายใคร่รู้อย่างกระทันหันได้กวาดล้างความน่ากลัวที่มีอยู่ไปเสียส่วนใหญ่ มีการขยายถนนลาดยางและไฟส่องสว่างอย่างเหมาะสม ปลูกต้นไม้ วางผังสี่เหลี่ยม รื้อถอนโครงสร้างยกระดับ และสร้างถนนใต้ดินขึ้นมาแทนที่ อาคารรัฐบาลและค่ายทหารแห่งใหม่ กลายเป็นสถาปัตยกรรมที่สวนแสนจะงดงาม และระบบท่าเทียบเรือหินที่ทอดยาวล้อมรอบเกาะได้กลายมาเป็นสวนสาธารณะ ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าพระเจ้าทรงส่งมายังประชาชน การอุดหนุนโรงละครของรัฐนำมาซึ่งรางวัลของมันเอง สถาบันการออกแบบแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาเป็นเหมือนสถาบันในยุโรปแบบเดียวกัน ไม่มีใครอิจฉาเลขาธิการวิจิตรศิลป์ไม่ว่าตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีหรือผลงานของเขา เลขาธิการกรมป่าไม้และการอนุรักษ์มีช่วงเวลาที่ง่ายขึ้นมาก ด้วยระบบใหม่ของตำรวจม้าแห่งชาติ เราได้ประโยชน์อย่างดีจากสนธิสัญญาฉบับล่าสุดกับฝรั่งเศสและอังกฤษ การกีดกันชาวยิวที่เกิดขึ้นในต่างแดนเพื่อเป็นมาตรการในการรักษาตนเอง การยุติรัฐนิโกรอิสระแห่งใหม่ที่ซูฮานี การตรวจสอบการย้ายถิ่นฐาน กฎหมายใหม่เกี่ยวกับการแปลงสัญชาติ การรวมศูนย์อำนาจอย่างค่อยเป็นค่อยไปในฝ่ายบริหาร ความสงบและความเจริญรุ่งเรือง เมื่อรัฐบาลแก้ไขปัญหาของชาวอินเดียน และหน่วยสอดแนวทหารม้าของอินเดียในชุดพื้นเมืองที่ถูกแทนที่ด้วยองค์กรที่แสนน่าสมเพช ซึ่งถูกอดีตรัฐมนตรีกระทรวงการสงครามยึดไว้กับหางของกองทัพโครงกระดูก ประเทศชาติถอนหายใจยาวด้วยความโล่งอก เมื่อหลังจากการประชุมใหญ่ของฝ่ายศาสนา ความคลั่งไคล้และความใจแคบถูกฝังอยู่ในหลุมฝังศพของพวกเขา ความใจดีและการกุศลเริ่มดึงดูดนิกายที่ต่อสู้กัน หลายคนคิดว่าสหัสวรรษใหม่มาถึงแล้ว อย่างน้อยก็ในโลกใหม่ ซึ่งท้ายที่สุดก็คือโลกในตัวของมันเอง แต่การรักษาตนเองเป็นกฎข้อแรก และสหรัฐต้องมองดูด้วยความโศกเศร้าอย่างช่วยไม่ได้ เมื่อเยอรมนี อิตาลี สเปน และเบลเยียมเจ้าอยู่ในความโกลาหลของอนาธิปไตย ในขณะที่รัสเซียก็เฝ้ามองจากคอเคซัส ก้มลงและมัดพวกเขาทีละคน ในมหานครนิวยอร์ก ฤดูร้อนในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ได้รับการส่งสัญญาณโดยการรื้อถอนทางรถไฟยกระดับ ฤดูร้อนในปี หนึ่งพันเก้าร้อย จะอยู่ในความทรงจำของชาวนิวยอร์กไปอีกหลายรอบ รูปปั้นดอชถูกลบออกไปจากปีนั้น ในฤดูหนาวถัดมาความปั่นป่วนเริ่มขึ้นเพื่อยกเลิกกฎหมายการห้ามฆ่าตัวตาย ซึ่งมีผลสุดท้ายในเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เมื่อรัฐบาลเปิดห้องการุณยฆาตแห่งแรกที่จัตุรัสวอชิงตัน วันนั้นผมเดินลงมาจากบ้านของหมออาร์เชอร์ที่ถนนเมดิสัน ซึ่งผมไปแค่เพียงพิธีการเท่านั้นนับตั้งแต่วันที่ผมตกลงจากหลังม้าเมื่อสี่ปีก่อน ผมเคยมีปัญหากับการปวดหลังศีรษะและคอ แต่ตอนนี้มันหายไปหลายเดือนแล้ว และหมอก็ส่งผมกลับบ้านโดยที่วันนั้นไม่ได้บอกว่ามีอะไร มันหายขาดไปแล้วในตัวผมไปอีกมาก แทบจะไม่คุ้มกับค่าตัวของผมเลยตามที่เขาบอก ผมเองก็รู้ ถึงกระนั้นผมก็ไม่ได้เสียดายเงินเท่าไหร่นักหรอก สิ่งที่ผมคิดคือความผิดพลาดที่เขาทำในตอนแรก เมื่อพวกเขาอุ้มผมขึ้นมาจากทางเดินที่ผมนอนไม่ได้สติ และมีคนเมตตาส่งกระสุนเข้ามาที่หัวม้าของผม ผมถูกพาไปหาดอกเตอร์อาร์เชอร์ และพวกเขาก็ประกาศว่าสมองของผมได้รับผลกระทบ เขาจึงส่งผมไปยังโรงพยาบาลส่วนตัวของเขาที่ผมอยู่ ต้องทนรักษาอาการวิกลจริต ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจว่าผมนั้นสบายดี แต่ผมก็รู้เองว่าจิตใจของผมนั้นปกติดีพอตั้งแต่แรกมา มันถือเป็นการจ่ายค่าเล่าเรียนให้กันแล้วกัน ในขณะที่เขาพูดติดตลกแล้วก็จากไป ผมบอกเขาด้วยรอยยิ้มว่าผมจะรับได้แม้จะเป็นความผิดของเขา เขาเองก็หัวเราะและขอให้ผมโทรหาบ้างเป็นครั้งเป็นคราว ผมชันเช่นนั้นโดยหวังว่ามีโอกาสเพิ่มบัญชีได้ทีหลัง แต่เขาไม่ให้ผมเลย และผมบอกเขาว่าผมจะรอ การตกจากหลังม้าของผมโชคดีที่ไม่มีผลร้ายใดๆ ในทางตรงกันข้ามมันได้เปลี่ยนบุคลิกของผมให้ดีขึ้น จากชายหนุ่มที่เกลียดคร้านในเมืองแห่งนี้ ผมกลายเป็นคนที่กระตือรือร้น กระฉับกระเฉง อบอุ่น และเหนือสิ่งอื่นใด โอ้ เหนือสิ่งอื่นใดเลย ความทะเยอทะยาน มีเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้ผมหนักใจ ผมหัวเราะให้ความไม่สบายใจของตัวเอง แต่มันก็ทำให้ผมหนักใจ ในช่วงเวลาที่ผมพักฟื้น ผมได้ซื้อและอ่านเป็นครั้งแรก มันคือหนังสือราชาอาภรณ์เหลือง ผมจำได้ว่าหลังจากการจบองค์ที่หนึ่ง ผมนึกขึ้นได้ว่าหยุดเสียดีกว่า ผมโยนหนังสือเข้าไปใกล้ในเตาผิง เสียงของมันกระทบบนตะแกรงเหล็กแล้วตกลงไปข้างกองไฟ ถ้าผมไม่เห็นคำเปิดในองค์ที่สอง ผมก็คงไม่ควรจะอ่านมัน แต่ทว่าผมก็ก้มลงไปหยิบมันขึ้นมา สายตาของผมจับจ้องไปที่หน้ากระดาษที่เปิดอยู่ ส่งเสียงร้องด้วยความสยอง หรือบางทีมันอาจจะเป็นความสุขจนปวดร้าวไปทุกหย่อมหญ้า ผมฉวยสิ่งนั้นออกจากถาด และแอบมองไปอย่างตัวสั่นไปยังห้องนอนของผม ผมอ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผมทั้งร้องไห้ ผมทั้งหัวเราะ ผมตัวสั่นไปด้วยความสยดสยองซึ่งบางครั้งก็ทำร้ายตัวผม นี่คือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกลำบาก เพราะผมไม่สามารถลืมมหานครคาคอซ่า ซึ่งดวงดาวสีดำแขวนอยู่บนท้องฟ้า ที่ซึ่งเงาแห่งความคิดของมนุษย์ยาวขึ้นในยามบ่าย เมื่อดวงอาทิตย์คู่แฝดจมลงสู่ทะเลสาบพารี และจิตใจของผมจะจำความทรงจำของพาริสมาร์คตลอดไป ผมภาวนาให้พระเจ้าสาปแช่งผู้เขียน เนื่องจากผู้เขียนได้สาปแช่งโลกด้วยสิ่งอันสวยงามและน่าทึ่งนี้ ความเรียบง่ายน่ากลัวและยากจะต้านทานในความเป็นจริง โลกที่ตอนนี้สั่นสะท้านต่อพระพักตร์ของราชาในอาภรณ์สีเหลือง เมื่อรัฐบาลฝรั่งเศสยึดสำเนาที่แปลแล้วที่ซึ่งเพิ่งมาถึงปารีส แน่นอนว่าลอนดอนก็กระตือรือร้นที่จะอ่านมัน เป็นที่ทราบกันดีว่าหนังสือแพร่กระจายราวกับโรคติดต่อ จากเมืองหนึ่งไปสู่อีกเมืองหนึ่ง จากทวีปหนึ่งไปสู่อีกทวีปหนึ่ง การออกจากที่หนึ่งก็ถูกยึดไว้อีกที่หนึ่ง ถูกประณามโดยสื่อและพวกธรรมาสน์ ถูกตำหนิแม้กระทั่งโดยเหล่านักอนาธิปไตยทางวรรณกรรมที่ก้าวหน้าที่สุด ไม่มีการละเมิดหลักการที่ชัดเจนในเพจที่ชั่วร้ายเหล่านั้น ไม่มีการประกาศการใช้หลักคำสั่งสอน ไม่สามารถตัดสินได้ด้วยมาตรฐานใดๆที่ทราบได้ แม้จะเป็นที่ทราบกันดีว่าผลงานศิลปะชั้นยอดถูกตีตราในราชาอาภรณ์เหลือง แต่ทุกคนก็รู้สึกว่าธรรมชาติของมนุษย์ไม่สามารถแบกรับความเครียดหรือเติบโตได้ด้วยคำพูดที่เป็นสาระสำคัญ พิษที่บริสุทธิ์ที่สุดแฝงตัวอยู่ ความธรรมดาสามัญและความไร้เดียงสาของการแสดงครั้งแรกทำให้เกิดการระเบิดตกลงไปสู่ และผลที่ได้นั้นก็เลวร้ายยิ่งกว่า ผมจำได้ดีวันที่ สิบสาม เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ มีการจัดตั้งห้องการุณยฆาตของรัฐขึ้นทางด้านใต้ของจัตุรัสวอชิงตันระหว่างถนนวูสเตอร์และถนนหลวงใต้ห่างออกไป ห้า บล็อก ซึ่งเดิมประกอบไปด้วยอาคารเก่าซอมซ่อจำนวนมาก แต่ก่อนมันใช้เป็นร้านกาแฟและร้านอาหารสำหรับชาวต่างชาติ มันถูกเวนคืนโดยรัฐบาลในฤดูหนาวปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ร้านกาแฟและร้านอาหารฝรั่งเศสและอิตาลีถูกทุบทิ้ง บล็อกทั้งหมดถูกปิดล้อมด้วยราวเหล็กปิดทอง และดัดแปลงเป็นสวนสวยที่มีสนามหญ้า มีดอกไม้ น้ำพุ ใจกลางสวนมีอาคารสีขาวขนาดเล็ก สถาปัตยกรรมคลาสสิกอย่างรุนแรง และรายล้อมไปด้วยพุ่มดอกไม้ เสาอีออนหกต้นรองรับหลังคา และประตูบานเดียวที่เป็นทองสำริด กลุ่มหินอ่อนที่สวยงามของโชคชะตายืนอยู่หน้าประตู ผลงานของประติมากรหนุ่มชาวอเมริกัน บอริส อีแวน ซึ่งเสียชีวิตในมหานครปารีส เมื่ออายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปี พิธีเปิดกำลังดำเนินอยู่ขณะที่ผมเดินข้ามอาคารมหาวิทยาลัยและเดินเข้าไปในจัตุรัส ผมเดินผ่านฝูงชนที่เงียบกริบ แต่ถูกหยุดที่ถนนหมายเลขสี่โดยตำรวจ กองทหารทวนของสหรัฐอเมริกาถูกวาดขึ้นในโพรงสี่เหลี่ยมรอบๆห้องการุณยฆาต บนบริบูรณ์ที่ยกขึ้นหันหน้าเข้าหาสวนสาธารณะวอชิงตัน มีผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กยืนอยู่ ข้างหลังของเขาคือนายกรัฐมนตรีของนิวยอร์กและบรุกลิน ผู้ตรวจราชการตำรวจ ผู้บัญชาการกองทหารของรัฐ พันเอกลิฟวิงตัน ความช่วยเหลือของทหารแก่ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา นายพลบราวน์ ผู้บังคับบัญชาเกาะ นายพลตรีฮามิลตัน ผู้บังคับบัญชากองทหารรักษาการในนิวยอร์กและบรุกลิน พลเรือเอกบับวีแห่งกองเรือในนอร์ทริเวอร์ ศัลยแพทย์ นายพลแลนฟ็อก เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลรัฐ วุฒิสมาชิกไวส์ และแฟรงคลินแห่งนิวยอร์ก กรรมาธิการโยธาธิการทรีบูนถูกล้อมรอบด้วยคนอื่นๆท่ามกลางดินแดงแห่งรัฐ ผู้ว่าราชการกำลังกล่าวสุนทรพจน์สั้นๆในแบบทั่วไป สิ่งที่ผมได้ยินก็คือกฎหมายที่ห้ามการฆ่าตัวตายและการลงโทษสำหรับการพยายามได้ทำลายตนเองได้ถูกยกเลิกแล้ว รัฐบาลเห็นสมควรที่จะยอมรับสิทธิของมนุษย์ที่จะดำริการดำรงชีวิต ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ทนไม่ได้สำหรับพวกเขาผ่านการทรมานทางร่างกายหรือความสิ้นหวังทางจิตใจ เชื่อกันว่าชุมชนจะได้รับประโยชน์มากกว่าจากการกำจัดคนดังกล่าวออกท่ามกลางพวกเขา นับตั้งแต่ฉบับนับตั้งแต่กฎหมายฉบับนี้ผ่าน จำนวนการฆ่าตัวตายในสหรัฐอเมริกาไม่ได้เพิ่มขึ้น ปัจจุบันรัฐบาลได้กำหนดให้จัดตั้งห้องการุณยฆาตในทุกรัฐ ทุกเมือง และทุกหมู่บ้านในประเทศ ยังคงเป็นประจักษ์ว่ามนุษย์กลุ่มนั้นซึ่งตกเป็นเหยื่อใหม่ของการทำลายตนเองที่สิ้นหวังในแต่ละวันจะยอมรับผ่านการผ่อนปรนหรือไม่ เขาหยุดไปชั่วขณะหนึ่งและหันไปยังห้องการุณยฆาตสีขาว ความเงียบในท้องถนนนั้นล้วนสมบูรณ์แบบ มีความตายที่ไม่เจ็บปวดรอพวกเขาอยู่ ผู้ซึ่งไม่สามารถแบกรับความโศกเศร้าของชีวิตนี้ได้อีกต่อไป หากความตายยินดีต้อนรับ ให้พวกเขาแสวงหาพวกมันที่นั่น จากนั้นก็หันไปขอความช่วยเหลือจากทหารทางบ้านของประธานาธิบดี เขากล่าวว่า ข้าพเจ้าขอประกาศให้เกิดห้องการุณยฆาตแห่งนี้ และอีกครั้งที่เผชิญหน้ากับฝูงชนจำนวนมาก เขาร้องด้วยเสียงที่ชัดเจน พลเมืองของนิวยอร์กและสหรัฐอเมริกา รัฐบาลประกาศให้เปิดห้องการุณยฆาตผ่านทางข้าพเจ้า ความเงียบอันเคร่งขรึมถูกทำลายด้วยเสียงคำสั่งอันแหลมคมกองทหารม้าเข็นตามหลังขบวนรถของผู้ว่าราชการ ทวนเคลื่อนขบวนไปตามถนนฟิฟท์อเวนิวเพื่อรอผู้บัญชาการกองทหารรักษาการ และตำรวจขี่ม้าก็ตามพวกเขาไป ผมปล่อยให้ฝูงชนมองดูไปยังห้องบูรณะหินอ่อนสีขาว จากนั้นผมก็ข้ามถนน ถนนหลวงใต้หมายเลขห้า เดินไปตามฝั่งตะวันตกของถนนเส้นนั้นเพื่อไปยังถนนบริกเกอร์ จากนั้นผมก็หันไปทางขวา และหยุดต่อหน้าร้านสกปรกที่มีป้ายเขียนว่า ฮอลเบิร์ก อาร์เมอร์ ผมเหลือบมองไปที่ทางเข้าประตูและเห็นฮอลเบิร์กกำลังยุ่งอยู่กับร้านเล็กๆของเขาที่ปลายสุดของห้องโถง เขาเงยหน้าขึ้น เขาร้องด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มและจริงใจเข้ามาเลยคุณคาสเตน คอนสแตนลูกสาวของเขาลุกขึ้นมาพบผมขณะที่ผมเดินข้ามธรณีประตู และยื่นมือที่สวยงามของเธอออกมา แต่ทว่าผมก็เห็นความผิดหวังบนแก้มของเธอ และรู้ว่านั่นคือคาสเตนอีกคนหนึ่งที่เธอคาดหวังไว้ มันคือหลุยส์ลูกพี่ลูกน้องของผมเอง ผมยิ้มให้กับความสับสนของเธอและชมเธอบนป้ายที่เธอปักจากจานสีฮอลเบิร์กเก่า นางลดโผลที่สนับแข้งที่สึกหรอบนชุดเกราะโบราณบางชุด และความรู้สึกกระปรี้กระเปร่า เสียงที่ดังตึง ตึง เสียงของค้อนเล็กๆของเขาส่งเสียงอย่างไพเราะในลาที่ดูแปลกประหลาด ทันใดนั้นเขาก็ทิ้งค้อนลงและเอะอะกับปลาใจเล็กๆอยู่ชั่วขณะหนึ่ง เสียงประทับเบาๆของจดหมายส่งความสุขตื่นเต้นผ่านตัวผม ผมชอบที่จะได้ยินเสียงเพลงของเหล็กที่กระทบกับเหล็ก เสียงกระแทกเบาๆของไม้ที่ตีต้นขา และเสียงกริ่งของชุดเกราะโซ่ นั่นเป็นเหตุผลเดียวที่ผมไปดูฮอเบิร์ต เขาไม่เคยว่าผมว่าผมละเมิดเรื่องส่วนตัวของเขา และคอนสแตนก็ไม่สนใจ เว้นแต่ความจริงที่ว่าเธอนั้นหลงรักหลุยส์ สิ่งนี้ดึงความสนใจของผมและบางครั้งก็ทำให้ผมตื่นกลางดึก แต่ผมรู้อยู่ในใจว่าทุกอย่างจะออกมาดี ผมควรจัดการอนาคตของพวกเขาอย่างที่ผมคาดหวังไว้ว่าจะจัดการโดยจอห์นอาร์เชอร์ คุณหมอผู้ใจดีของผม อย่างไรก็ตาม ผมไม่ควรมีปัญหากับตัวเองในการเยี่ยมพวกเขา ในตอนนั้นหากไม่เป็นไปตามที่ผมพูด เสียงเพลงของค้อนทำให้ผมหลงไหลไปอย่างมาก ผมสามารถนั่งฟังและฟังได้เวลาได้หลายชั่วโมง และเมื่อแสงตะวันเล็ดลอดกระทบเหล็กที่ฝังไว้ ความรู้สึกนั้นทำให้ผมแทบจะทนไม่ไหว สายตาผมจับจ้อง ขยายออกด้วยความยินดีที่ยืดเส้นประสาททุกเส้นจนแทบจะหัก จนกระทั่งการเคลื่อนไหวของเกราะเก่าตัดแสงของแสงแดด จากนั้นผมก็ยังตื่นเต้นแอบเอนหลังฟังเสียงขัดเงาอีกครั้ง เสียงเหวียด เสียงหวด และถูสนิมออกจากหมุดย้ำ คอนสแตนทำงานโดยใช้ผ้าปักเหนือเข่าของเธอ บางครั้งก็หยุดเพื่อตรวจสอบลวดลายในจานสีจากพิพิธภัณฑ์เมโทรโพลิทันให้ละเอียดยิ่งขึ้น นี่สำหรับใครกัน ผมถาม ฮอเบิร์ตอธิบายว่า ฮอเบิร์ตอธิบายว่านอกเหนือจากสมบัติของชุดเกราะในพิพิธภัณฑ์เมโทรโพลิทันซึ่งเขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้สวมเกราะแล้ว เขายังมีหน้าที่ดูแลคอลเลกชันหลายชิ้นที่เป็นของมือสมัครเล่นที่ร่ำรวย นี่คือสนับแข้งที่ขาดหายไปของชุดสูทที่มีชื่อเสียง ซึ่งลูกค้าของเขาได้ติดตามไปจากร้านเล็กๆในปารีสบนถนนคุเอดีออเซ่ ฮอเบิร์ตได้เจรจาและได้ตัวสนับแข้งมา ตอนนี้มันก็เสร็จสมบูรณ์ เขาวางค้อนลงและอ่านประวัติของเคสนี้ให้ฟัง สามารถสืบย้อนกลับไปได้ปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จากเจ้าของสู่เจ้าของอีกคนหนึ่ง จนกระทั่งโทมัส สเตรมบิชได้มาครอบครอง เมื่อคอลเลกชันที่ยอดเยี่ยมของเขาถูกขาย ลูกค้าของฮอเบิร์ตรายนี้ก็ซื้อมันมา หลังจากนั้นเป็นต้นมาการค้นหาสนับแข้งที่หายไปก็ถูกผลักดันจนกระทั่งพบเข้าที่ปารีสโดยบังเอิญ คุณยังคงค้นหาต่อไปอย่างไม่ลดละโดยไม่มั่นใจว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวอยู่หรือเปล่าเนี่ย ผมเรียกร้องคำถามนี้ขึ้นมา แน่นอนเขาตอบอย่างเย็นชา จากนั้นก็เป็นครั้งแรกที่ผมสนใจฮอเบิร์ตเป็นการส่วนตัว มันมีค่าบางอย่างสำหรับคุณสินะผมกล้าเสี่ยง ไม่ เขาตอบพร้อมหัวเราะ ความสุขของผมที่พบมันคือรางวัลของผมอยู่แล้ว นี่คุณไม่ทะเยอทะยานที่จะร่ำรวยขึ้นหรอ ผมถามออกไป ความทะเยอทะยานอย่างหนึ่งของผมคือการสร้างเกราะที่ดีที่สุดในโลก เขาตอบอย่างจริงจัง คอนสแตนถามผมว่าผมเคยเห็นพิธีที่ห้องประหารหรือไม่ เธอเอสังเกตเห็นทหารม้าเดินผ่านบรอดเวย์ในเช้าวันนั้น และอยากจะเห็นพิธีเปิด แต่พ่อของเธอต้องการให้แบรนเนอร์นั้นเสร็จสิ้น เธอก็เลยอยู่ตามคำขอของเขา เอ่อ คุณเห็นลูกพี่ลูกน้องของคุณคุณคาสเตนอยู่ที่นั่นไหม เธอถาม พร้อมกับสั่นเล็กน้อยบนขนตาที่อ่อนนุ่มของเธอ ไม่ ผมตอบอย่างไม่ใส่ใจ กองทหารของหลุยส์กำลังเคลื่อนขบวนออกไปที่เวสต์เชสเตอร์เคาน์ตี้ ผมลุกขึ้นหยิบหมวกและไม้เท้า คุณจะขึ้นไปข้างบนเพื่อดูคนบ้าอีกครั้งใช่ไหม ฮอเบิร์ตผู้เฒ่าหัวเราะ พอเบิร์ตรู้ดีผมเกลียดคำว่าคนบ้าแค่ไหน เขาจะไม่ใช้คำนี้ต่อหน้าผม มากระตุ้นความรู้สึกบางอย่างในตัวผมซึ่งผมไม่สนใจที่อธิบาย อย่างไรก็ตามผมตอบเขาเสียงเรียบๆกลับไป ผมคิดว่าผมจะแวะไปพบคุณวายสักครู่หนึ่ง เพื่อผู้น่าสงสาร คอนสแตนพูดพร้อมส่ายหัว การอยู่คนเดียวปีแล้วปีเล่าคงเป็นเรื่องยาก น่าสงสาร ซ้ำยังพิการและเกือบเป็นบ้า เป็นเรื่องดีมากสำหรับคุณนะคุณคาสเตน ไปเยี่ยมเขาบ่อยๆกันแล้วกันผมคิดว่าเขาใจร้ายนะ พอเบิร์ดสังเกตเริ่มใช้ค้อนอีกครั้ง ผมฟังเสียงกระทบของสีทองบนแผ่นจารึก พอพูดจนจบผมก็ตอบว่า ไม่ เขาไม่ได้เลวทราม และไม่ใช่คนที่สติไม่ดี จิตใจของเขาเป็นเหมือนห้องมหัศจรรย์ ซึ่งเขาสามารถดึงเอาสมบัติล้ำค่าที่คุณและผมยอมสละเวลาหลายปีในชีวิตเพื่อให้ได้มา ฮอเบิร์ตหัวเราะ ผมพูดต่ออย่างไม่สบอารมณ์แม้แต่เล็กน้อย เขารู้ประวัติศาสตร์อย่างที่ไม่มีใครรู้ แม้ว่าจะเล็กน้อยแค่เพียงใดก็ไม่รอดพ้นจากการค้นหาของเขา ความทรงจำของเขาเฉียบขาด รายละเอียด และแม่นยำ จนเป็นที่รู้กันในนิวยอร์กว่าชายคนนี้ หากเขามีอยู่ ไม่มีใครสามารถที่จะให้เกียรติเขาได้อย่างเพียงพอ ไร้สาระนะฮอเบิร์ตพึมพำ มองหาหมุดที่ตกอยู่ที่พื้น ไร้สาระเหรอ ผมถาม และผมก็จัดการเพื่อระงับความรู้สึก ไร้สาระ หรือที่เขาบอกว่าพู่และขอบชุดเกราะเคลือบอีนาเมลที่เรียกทั่วไปว่าคุณสมบัติแห่งการแสดงละคร เตาแตกและเศษขยะในห้องใต้หลังคา และถนนเพลงั้นเหรอ ค้อนของฮอเบิร์ตร่วงลงพื้น แต่เขาก็หยิบขึ้นมาแล้วถามด้วยความใจเย็นว่าผมรู้ได้อย่างไรว่าพู่และคัสตาร์ดด้านซ้ายหายไปจากเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของเจ้าชาย ผมเองก็ไม่รู้จนกระทั่งคุณวายพูดถึงเรื่องนี้กับผมเมื่อวันก่อน เขาบอกว่าพวกเขาในห้องใต้หลังคาของห้องหมายเลข เก้าเก้าแปด ถนนเพล บ้า เขาร้อง แต่ผมสังเกตเห็นมือของเขาสั่นภายใต้ผ้ากันเปื้อนที่ทำจากหนัง นี่ไร้สาระด้วยนั่นเหรอ ผมถามออกไป เป็นเรื่องไร้สาระหรือไม่ที่คุณวายพูดถึงคุณอย่างต่อเนื่องในฐานะ Marquis and เอวันชายและก็ Miss Constant ผมยังพูดไม่จบ เพราะคอนสแตนต์เริ่มยืนขึ้นด้วยความหวาดกลัวที่เขียนอยู่บนทุกส่วน ฮอเบิร์กมองมาที่ผม แล้วค่อยๆรีดผ้ากันเปื้อนหนังของเขาให้เรียบ นั่น นั่นเป็นไปไม่ได้ เขาตั้งข้อสังเกตขึ้นมา มิสเตอร์ไวอาจรู้หลายสิ่งหลายอย่าง เช่นเดียวกับชุดเกราะและเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของเจ้าชาย ผมพูดแทรก ใช่ เขาพูดต่อช้าๆ เกี่ยวกับชุดเกราะด้วย อาจจะ แต่เขาคิดผิดเกี่ยวกับมาควิสแห่งเอวานเชีย ผู้ซึ่งทุกอย่างที่คุณทราบ เขาฆ่าพ่อค้าภรรยาของเขาเมื่อหลายปีก่อน และไปออสเตรเลียโดยที่เขาไม่ได้ทำอะไร แถมไม่พอยังมีชีวิตอยู่นานกว่าภรรยาของเขา มิสเตอร์ไวคิดผิด คอนสแตนซ์พึมพำผ่านริมฝีปากของเธออย่างลวกๆ แต่เสียงของเธอนั้นหวานและสงบ ขอให้เราตกลงเข้าใจกัน ถ้าคุณคิดว่าเป็นแบบนี้คุณไวก็คงเป็นคนผิดจริง ผมพูด